สวัสดีครับผมเพชรอัศวินมวยหูทวีศักดิ์เล็กครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
เดือนนิดๆครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ก้าวหน้ามวยไทยครับ
อยู่ที่
ลพบุรีครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั่ง
มีพ่อพี่แล้วก็น้องๆครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
13 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
150ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
37 38ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับยอดธันวา
ครับ
เคยต่อยเขาไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยเหรอศึกษาเก่งมาต่อยเขายังเขามวยสไตล์
ศึกษาแล้วครับ มวยเข่าครบเครื่องครับ
วันนี้มาเจอเขานะวางเกมวางแผนให้ดี
ต่อยตามสไตล์ไปก่อนครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ต่อยรังสิตที่ครับ
วันนั้นต่อยใคร
ฉัตรเงินน้อยปณิวัฒน์ไปไหนครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนครับ
วันนั้นเวทกี่กิโล
35ครับ
35วันนี้เวทเท่าไหร่
34.5ครับ
34.5 ถ้าเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาพอดีครับ
มาพอดีมาสบายเลยเนาะร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะ
ครับ
คุมมากี่กิโล
2-3 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
50 ไฟครับ
คนจังหวัด
ลพบุรีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่พร้อมเอาชนะนะอ่ะขอให้โชคดีมันครับ
ผมครับ